คลิปนี้พี่หน่งจะมาแนะนำ 5 เทคนิคที่ช่วยน้องเนี่ยสูงเพิ่มทุกเดือนเลยค่ะ ข้อแรกเลยค่ะ ทานอาหารกลุ่มโปรตีน แหล่งโปรตีนอันดับหนึ่งเลยห้ามพลาดเลยต้องมีทุกวันเลยคือไข่ค่ะ ไข่เนี่ยมันเป็นโปรตีนแบบชั้นดีมากๆ แล้วมันมีกรด amino acid ที่แบบจำเป็นอะสำหรับร่างกายมีครบ ข้อที่ 2 ก็คือแคลเซียมค่ะ เราต้องทานอาหารที่มีแคลเซียมสูง แคลเซียมเนี่ยที่มันมีอยู่ในนมอะร่างกายสามารถที่จะดูดซึมเอาไปใช้ได้มากกว่า ถ้าพี่หนุ่มจำไม่ผิดเนี่ยมันจะประมาณ 35% สมมติว่าถ้าในนมแก้วหนึ่งมีสมมุตินะมีแคลเซียมอยู่ประมาณ 250 มิลลิกรัมเนี่ย ก็ 35% คูณไปนะคะ แต่ถ้าเป็นผักเนี่ยถึงแม้ว่าปริมาณแคลเซียมในผักนั้นจะสูง แต่ว่า เปอร์เซ็นต์ในการที่จะดูดซึมนำไปใช้เนี่ยบางทีอาจจะแบบ 5% 6% น่ะ แต่ว่าบางคนแพ้นมแพ้แลคโตสอย่างเงี้ย ก็จำเป็นที่จะต้องแบบเรียกว่าหาแหล่งนะแหล่งแคลเซียมทดแทน เทคนิคที่ 3 นะคะ งดหวานงดเค็มค่ะ คือขนมหวานอาหารหวานเครื่องดื่มหวานเนี่ยมันจะทำให้ระดับอินซูลินในร่างกายเนี่ยสูงขึ้น แล้วมันก็จะมีผลต่อปริมาณของโกรทฮอร์โมนที่ร่างกายจะผลิตได้นะคะ การที่เราทานเค็มบ่อยๆเนี่ยจะไม่ส่งผลดีกับกระดูกค่ะ ถ้าแบบนานๆทานทีก็ไม่ต้องตกใจนะ ระดับโซเดียมที่เราร่างกายเราจะได้รับเยอะๆนะมักจะมาจากขนมถุงๆที่เราซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอย่างเงี้ยก็จะมีโซเดียมสูงนะคะ คือมองดูว่าถ้าเราสามารถที่จะงดได้หรือว่าลดได้นะไม่ทานสิ่งเหล่านี้บ่อยก็จะช่วยทำให้สุขภาพกระดูกเราอยู่ในสภาวะที่แข็งแรงอะเทคนิคที่ 4 ที่ปรับฮอร์โมนให้สมดุลค่ะฮอร์โมนที่ว่านี้จะเป็นฮอร์โมนที่ช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโตของร่างกายหลักๆในวิธีการปรับนะคะก็การพักผ่อนการนอนเนี่ยค่ะ 70-75% ของปริมาณโกรทฮอร์โมนที่ร่างกายจะผลิตได้เนี่ยจะผลิตระหว่างที่เรานอนหลับนี่เองค่ะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะต้องเป็นช่วงเวลาที่เราหลับลึกด้วยนะอันนี้ร่างกายเราถูก control ด้วยวงจร circadian นะซึ่งมันเหมือนเป็นการกำหนดไว้ว่าเราจะต้องหลับเมื่อนั้นเมื่อนี้เพื่อที่ว่าฮอร์โมนนั้นฮอร์โมนนี้จะต้องถูกหลั่งออกมา คราวนี้ถ้าเราไม่นอนตามเวลาที่ วงจรชีวิตนาฬิกาชีวิตเรากำหนดไว้เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเราไปขวางกระบวนการที่ร่างกายเราจะหลั่งโกรทฮอร์โมนได้เต็มที่ไงข้อ 5 นะคะ การออกกำลังกายค่ะ การที่หลาย ๆ ระบบในร่างกายจะทำงานได้ดีฮอร์โมนหลั่งได้เต็มที่เนี่ยร่างกายเราต้องแข็งแรงไงแล้วสิ่งที่จะช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรงนอกจากเรื่องของอาหารการพักผ่อนให้เพียงพอแล้วเนี่ยมันก็คือเรื่องของการออกกำลังกายโอเคเราไม่สามารถที่จะรู้หรอกว่าข้อไหนมันจะให้ผลต่อความสูงได้มากน้อยแค่ไหนนะสิ่งที่เราทำได้คือพยายามที่จะทำทุกๆข้อให้เอื้อประโยชน์กับความพร้อมของร่างกายเราก็แล้วกันนะคะเพราะว่าหลายคนมาถามพี่โหน่งว่าจะสูงได้ไหมจะสูงได้อีกหรือเปล่าพี่โหน่งก็จะบอกเน้นย้ำเรื่องนี้เรื่องกินเรื่องนอนเรื่องออกกำลังกายเพราะว่ามันคือการเตรียมความพร้อมที่ดีคำพูดพี่โหน่งมาบอกว่าน้องจะสูงได้อีกเนี่ยอันนั้นไม่ศักดิ์สิทธิ์หรอกอันนั้นมันไม่สามารถวัดผลอะไรได้หรอกแต่สิ่งที่น้องทำต่างหากการกินการนอนการออกกำลังกายนั่นคือสิ่งที่มันจะช่วยให้น้องวัดผลได้ว่าน้องสูงเพิ่มขึ้นเท่าไหร่